เอาก้าวขาขึ้น เออเย็บ เออ เออ เอาขึ้นฮึบ
ว่าขี่ซาเล้งไปเที่ยว
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วออกมาเล่นข้างนอกมาหาเพื่อนเล่นแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel <laughs> แลนจุลุดจุลุดจุลุดเลย <laughs> ว่าอันนี้ปล่อยออกมาเล่นข้างนอกนะคะ บรรยากาศอุ้ยลมหนาว แดดบ่มีเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งออกกำลังกายเฮ้ยเฮ้ยแดดไม่มีแต่วิ่งออกกำลังกายสิ ให้ร่างกายอบอุ่นร่างกายอบอุ่นนะคะ เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันอย่าเฮากันเถอะเว้ยเนาะ น้องบ่ได้ดื้อได้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  พี่ปีกันไว้ พี่ปีกันไว้อย่าอย่า เฮ้ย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  เอ้ยหลอดทองปีปึ๊ดเลยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยแล้วแลนลัดนะกาแฟแลนลัดเอ้ยเอ้ยเลยกุ้มหยอกกัน แม่ช่วยหนูด้วยอ่ะ มีเสียงไหม บรรยากาศดีนะเพิ่นห่าวนะทั้งหมาทั้งสางนะ เออ ลมหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวของแท้มาแล้วบัดจานี้ เขาไปอยู่ใต้ท้องแล้ว เล่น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 มาสั่นหนาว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  หนาวดิหนาวดิ มามาพี่กาแฟว่าออกมาเล่นออกมาเล่น โอ้ต้องขออภัยในเสียงลมนะคะแม่แม่ลมแรงมากเลย เด็กหน่อยซื่นนอนนะมื้อนี้ ลมดี เข้าไปละพุ่น ไปหาพี่ไปป่ะนี่พี่กาแฟไปล่ะ ไปเร็ว หาพี่ปีเร็ว เร็วพี่กาแฟไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย หนาวหนาวหนาวติล่ะหาหมูเล่นหาหมูเล่น หาพี่กาแฟเร็ว เร็วเร็ว โอ้ไปหาพี่กาแฟไปหาพี่ปี พุ่นพี่ปีถ่ายอยู่พุ่นไหม ไปเลยไปเลยหาพี่เลยไปเลยไปเลยไปเลยพี่กาแฟไปแล้วปลอดโปร่งแล้ว พี่ มาเล่นกับพี่ได้ไปไหน ไปหาพ่อติ มองเห็นพ่อแล้วโอ้ยต้นบักทุเรียนเด้อต้นบักทุเรียนเด้อ เอาเปิดรถให้ขึ้น
เห็นบ่
เอาขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นซาเล้ง เอาขึ้นเอาเบิ่งพอพาก้าวขาเอาก้าวขาขึ้น
เป็นไง
เย็บ เอาขึ้นฮึบ
ว่าขี่ซาเล้งไปเที่ยวไปบ่
ไปเลยขี่ซาเล้งไปเที่ยวฮึบ
นั่งลง
นี่บัตันกา
เอาตูดมานั่งกันเลยฮะตูดนั่งน้ำพ่อหน่อยไหม
อ่ะนั่งนั่งเห็นพ่อนั่งบ่นั่น
นั่ง ตูดมา
นั่งลง
อย่าไปลือรถอย่าไปลือรถ
อย่า รถแหงห่างอยู่
นั่ง
อ้ายไฟแม่สิแตก
เอาตูด
ข้าให้เอาตูดนั่ง เอาฮึบเอาขึ้นไป ยามลงสิลงได้บ่ล่ะ ท่านหูวิธี
ลงทั้งหน้าผมเลย เอาตูดมานั่ง
เอ๊ะไปนั่งหยังนั่น
เฮ้
ก็หักกันตัว
มาดิ
โอ้ยพี่เพิ่น
ไปนั่งกินนะ
อุ้ยไปนั่งพุ่น
นั่งสิ มานั่งสิ มานั่งพี่
นั่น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 รถแม่สิหัก
เอาตูด มา
พี่เรียก
ตูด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 
หนูจะไปเที่ยวนี่
ไปเที่ยวใส ฮะ
ไปเที่ยวกันไหม
เที่ยวใส
จะไปก็รีบไป ไปกับข้าวแล้วสบาย
ไปเช็คลมรถ
เดี๋ยวข้าวจะพาไปแว้น
อย่าไปปล่อยลมรถนะ
แว้นแว้นแว้นติล่ะ โอ้ขับแล้วเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs> สิขับรถโอ้ยเป็นกาวแต่โน่ <laughs> ไปพ่อขึ้นรถหนูจะขับไปเที่ยว <laughs> เงี้ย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 เอาสตาร์ทเอาสตาร์ทบิดบิดบิดเอาบิด บิดเอาบิดเอาบิดเงี้ยเงี้ยเงี้ยเอาพ่อขึ้นแล้วเอาอีลาขับเลย
นั่งฟังพี่
<laughs> สำรวจกัน <laughs> เอขึ้นจังไดวะ เอจะขึ้นจังไดวะ หาป้องขึ้นบ่ได้เอาฮึบ ฮึบ
ไม่ไปเป็นอย่างตั้งนานเอ้ย
เอา เอา ฮึบ <laughs> หักแท้แม่กำลังไปซ่อมมาใหม่เขาเอ้ยเขาเอ้ยเขาเอ้ย <laughs> เด็กหน่อยเว้ย
พี่มันก็ขึ้นจ้ะพี่
มาขึ้นน้ำพ่อพี่แม่ ไปขึ้นน้ำพ่อไปขึ้นน้ำพ่อ เอามันนั่งบ่ถือเด้นั่นเนี่ย
นั่งมันถือหมองนั่ง
นั่งลงมานี่
เออละละ
นั่งดีๆอุ้ยขาหลัง <laughs> นั่งให้เต็มตูดน่ะแม่
เอา มันไม่หมองนั่งเด่นน่ะ
เสียงแม่เรียกละ อุ้ย วิ่งปัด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 บ่มีเบรกทะลุปัด แม่เพิ่นเอิ้นเอาไปเล่นอยู่ไกล วิ่งเร็วมาก4 คูณ 100เนี่ยต้องเอาไปเป็นสร้างของสร้างป่า สุดยอด4 คูณ 100เลย วิ่งผ่าพี่ปีมาเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อไปเที่ยวกันเด้อ ไปสิไปเที่ยวมาเร็วมาเร็ว ไปเที่ยวกันไหมปะปะ ปะปะ ไปเลยไปเลย ไปรถอยู่หม่องใดเร็วๆ ไปเร็วพ่อสิไปก่อนได้ ไปเร็วพ่อสิไปก่อนเร็ว ไปเลย พ่อสิไปก่อนเร็ว โอ้ยพี่เพิ่นผู้ด่าเล่นดิน <laughs> ม่วนละบัดนี้ฮู้มองเล่นละบัดนี้เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า หนูจะไปเที่ยวหนูจะไปแว้นแว้นแว้นงั้นงั้นติล่ะ ใครจะไปกับหนูบ้างมาเด้อจ้าเด้อดิ เอ๋ เอาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไปดี ขึ้นไปนั่งดีๆเอาตูดนั่งดีๆ เฮ็ดขู่หลูอยู่ สำรวจก่อนจ้ะสำรวจก่อนจ้ะ พี่ปีสิดึงรถละเด้อพ่อใหญ่เต็ม <laughs> พ่อใหญ่เต็มพี่ปีดึงรถละ <laughs> บ่อยากให้น้องไปเล่นรถเนาะดึง พี่ปีสิพาน้องไปเที่ยวติลูกฮะ เวลาที่ขับรถเองติโอ้ได้การเนาะหมู่เจ้านี่เนาะทั้งพี่ทั้งน้องเลย งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ เฮ้ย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  ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามามิ้นมาพูดมาคุยกันนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาจ้าพ่อได้ค่าขนม เด็กหน่อยสิลอยออก เฮ้ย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  อีหลาใหญ่ละได้ลูกขาเดียวรถแม่พังเลยได้นั่นขึ้นขาเดียวกับพังเลยได้นั่น อันนี้ก็สิจอบลอยออก กวนทั้งพี่ทั้งน้องเลยมือนี้บรรยากาศดีนั่นนั่นนั่น นั่นหักดิเสยนั่นนั่น เอาแล้วเอาแล้ว อย่า บรรยากาศดีเพื่อละข่าวคือ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ